ลักษณะของสายพันธุ์ SyAqua ค่ะ เป็นสายพันธุ์เดียวด้วยก็คือสายพันธุ์ balance line หรือว่าเรียกว่าสายพันธุ์สมดุล 3 พารามิเตอร์เนี่ยเป็นตัวสร้างสายพันธุ์สมดุลของเราขึ้นมานำลูกกุ้ง SyAqua ไปปล่อยลงเลี้ยงในบ่อ ก็คือจะมีอัตราโตเป็นที่น่าพอใจ อัตรารอดสูงเนื่องจากเขาสามารถทนต่อการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมได้ดี แล้วก็ทนต่อการติดเชื้อ Vibrio สายพันธุ์ EMS ด้วยค่ะในช่วงต้นของเดือนแรก และอีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะจุดเด่นของสายพันธุ์ SyAqua เนื่องจากบริษัทเราอะค่ะเป็นบริษัทที่ จัดตั้งมีวัตถุประสงค์เพื่อการปรับปรุงพันธุ์โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเราเป็นบริษัทปรับปรุงสายพันธุ์ เรามีนักพันธุศาสตร์เป็นของเราโดยที่ทางเราจะใช้ทั้งทางทฤษฎีในเชิงพันธุศาสตร์ แล้วก็กับผสมกับการลงเลี้ยงจริงในสภาพแวดล้อมจริง ในการนำมาปรับปรุงสายพันธุ์เรา เพราะฉะนั้นสายพันธุ์ของ SyAqua เนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างคงที่โตเป็นที่น่าพอใจ เน้นอัตรารอดสูงค่ะ ตอนนี้ค่ะโปรแกรมการควบคุมคุณภาพลูกกุ้งของเราอะค่ะหลักๆก็คืออันที่ 1 เกี่ยวกับการจัดการระหว่างการเลี้ยง และหลังที่ 2 ก็คือการ QC ก่อนส่งค่ะโดยที่ ในระหว่างการเลี้ยงเนี่ยตอนนี้โปรแกรมใหม่ที่เราจัดก็คือ 1 ไม่ใช้แอนติไบโอติกเลย เพราะว่าการใช้แอนติไบโอติกในระบบสัตว์น้ำอะค่ะเสี่ยงต่อการดื้อยาสูงมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่า local strain ของแบคทีเรียเขาดื้อยาปุ๊บอะเขาจะรุนแรงขึ้นและมีผลต่อโรงเพาะฟัก ในลูกกุ้งแน่นอนค่ะ ที่ 2 ก็คือเรามีการใช้สร้าง ecosystem ด้วย microbiology ก็คือจุลชีพในบ่อ โดยการใช้โปรไบโอติกมากขึ้นค่ะ โดยที่ ลักษณะการใช้ของเราเราจะใช้ตามปริมาณแบคทีเรีย Vibrio รวมในบ่อ แล้วเราจะไปคำนวณว่าโปรไบโอติกที่เราต้องใส่ต้องเท่าไหร่ ก็คือหลักๆก็คือประมาณ 50 ถึง 100 เท่าของ ปริมาณเชื้อ Vibrio รวมในบ่อค่ะ เพื่อให้เขาแข่งกับ Vibrio ได้ เพราะว่าอะไรเนื่องจาก Vibrio อะค่ะเขาการแบ่งตัว 1 ครั้งเขาใช้เวลาประมาณ 20 นาทีแบ่งตัว 1 ครั้ง แต่ว่าถ้าเป็นบาซิลลัสที่เป็นโปรไบโอติกอะค่ะเขาจะใช้เวลาถึงประมาณ 40 นาที ซึ่งถ้าเกิดว่าเราให้โปรไบโอติกที่ปริมาณเท่ากับเชื้อ Vibrio ในบ่อแล้วอะ ไม่มีทางแข่งสู้ Vibrio ทันแน่นอน ดังนั้นวิธีการของเราคือเราจะใส่โปรไบโอติก top up ขึ้นไปเพิ่มอีก เพื่อให้เขาคุมปริมาณ Vibrio ให้อยู่ให้ได้ค่ะ แล้วก็จากการที่เราเพิ่มโปรไบโอติกเข้าไปสิ่งที่เอาคำที่ได้มากขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปริมาณแอมโมเนียไนโตรเจน แล้วก็ตัวไนไตรท์ลดลงค่ะ ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ มันจะมีผลต่อการขนส่งลูกกุ้งด้วยค่ะ เพราะว่า กุ้งอะค่ะที่อยู่ใน สภาพแวดล้อมในบ่อที่มีแอมโมเนียกับไนไตรท์สูงเนี่ยทำให้ถ้าอยู่ในโรงเพาะฟักโอเคเขาไม่ได้เจอกับสภาพแวดล้อมอะไรที่มันสวิงมากๆเขายังอยู่ได้แต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่มไปกวนเขาเอาเขาขึ้นมาบรรจุลงถังส่งกุ้งปุ๊บเขาจะง่ายต่อการเกิดความเครียดเพราะฉะนั้นการที่ตอนนี้ค่ะสิ่งที่เราควบคุมก็คือ1เชื้อ VBO 2 ก็คือปริมาณแอมโมเนียกับไนไตรท์อันนี้คือระหว่างการเลี้ยงส่วน ลำดับที่2ก็คือการควบคุมคุณภาพเรา มีโปรแกรมการควบคุมคุณภาพของเราก่อนส่งลูกกุ้งให้กับเกษตรกรอยู่แล้วค่ะโดยผลที่ออกเนี่ยจะไม่เกิน2วันก่อนที่ จะไม่เกิน2วันก่อนเราทำการส่งลูกกุ้งเพราะฉะนั้นจะเป็นผลที่ค่อนข้างเป็นจริงแน่นอนค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้จากที่ตัวกิ๊กเองได้ไปที่เวียดนามมาแล้วก็รู้ว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับ TPD ที่มาจากจีนก่อนนะคะตอนนี้ โปรแกรม QC ของเราแล้วก็มีการตรวจเชื้อ TPD ก็คือโรคตัวใสอะค่ะทุกบ่อก่อนส่งให้กับลูกค้าแล้วก็เพื่อให้มั่นใจได้ว่าตอนนี้ลูกกุ้งของ SyAqua ค่ะจะไม่มีเชื้อที่เป็นเชื้อ TPD EHP EMS ตัวแดงดวงขาว IHNV ไม่มีเลยไปถึงลูกค้าค่ะ สายพันธุ์ของ SyAqua เป็นสายพันธุ์สมดุลใช่ไหมคะก็คือโอเคเราไม่ได้โตดีมากเราโตเป็นในระดับที่โอเคเกษตรกรพอใจแต่ว่าอัตรารอดเราสูง ถ้าพูดถึงปัจจุบันนะคะ ในการทำธุรกิจเชิงธุรกิจเราก็ต้องมองถึงกำไรใช่ไหมคะกำไรจะมาได้ก็คือ1ผลผลิตเยอะอันที่2ก็คือต้นทุนต่ำ ของบริษัท SyAqua ค่ะลูกกุ้งเราจากการคัดเลือกสายพันธุ์มาให้มีลักษณะโตเป็นที่น่าพอใจได้ไซส์ในตอนจับที่2ก็คืออัตรารอดสูงค่ะได้ผลผลิตสูงแล้วหลังจากนั้นก็คือเนื่องจากเราสายพันธุ์เราอะค่ะเป็นสายพันธุ์ที่ทนต่อการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมแล้วก็ทนโรคใช่ไหมคะดังนั้นทำให้ ระหว่างการเลี้ยงเนี่ยถึงแม้ว่า น้ำอาจจะสวิงเล็กน้อยคุณภาพน้ำคุณภาพอากาศอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ากุ้งเรายังรอดไปได้กุ้งสามารถสุขภาพดีได้ในสภาวะในบ่อเลี้ยงจริงทำให้ ผลลัพธ์อีกอย่างหนึ่งทางอ้อมที่เราได้ก็คืออัตราแลกเนื้อเขาต่ำก็คือ FCR ต่ำเพราะว่ากุ้งเมื่อมีสุขภาพที่ดีอะค่ะเวลาเขาอาจกินอาหารเข้าไปเขาสามารถ convert ก็คือแลกเปลี่ยนอาหารอะมาเป็นเนื้อได้มากขึ้นทำให้ FCR ของลูกกุ้ง SyAqua ค่ะจะต่ำดังนั้นเมื่อบวกกัน2อย่างแล้วก็คืออัตรารอดสูงได้ผลผลิตมากและต้นทุนต่ำเนื่องจากค่าอาหารลดลงเพราะว่าค่าอาหารมี cost มากกว่าประมาณ 50% ของต้นทุนถูกไหมคะถ้าเราลดได้ตัวเนี่ยค่ะส่วนต่างเนี่ยมันจะ turn ไปเป็นกำไรให้กับลูกค้าได้มากขึ้น ช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา อุณหภูมิเขาสูงมากจริงๆ สูงตั้งแต่ ไม่ใช่แค่อากาศอย่างเดียวน้ำทะเลอะค่ะน้ำทะเลก็สูงใช่สูงถึงประมาณเกือบ34องศาเลยน้ำทะเลที่เอาเข้ามาความเค็มก็ขึ้นไปประมาณ36ซึ่งมีผลต่อคุณภาพพ่อแม่พันธุ์แน่นอนค่ะโดยที่แต่ว่า ด้วย โรงเรือนของเราแล้วก็ระบบของเราอะสามารถบรรเทาความรุนแรงเนี่ยได้ระดับหนึ่งแต่ว่ามันรุนแรงจริงๆที่ผ่านมามันทำให้อัตราการเมทกุ้งของเราอะค่ะลดลงประมาณ 10% อัตราฟักก็ลดลงไปอีกประมาณ 35% แล้วเรายังต้องคัดนอเพียสที่ให้แข็งแรงเพื่อจำหน่ายให้กับเกษตรกรเนี่ยทำให้ช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา ผลผลิตเราเหลือเพียงแค่ 40% ที่ส่งขายทำให้มันเกิดการขาดแคลนนอเพียสในการส่งให้ลูกค้าอย่างแรงเลยอันนี้ค่ะน่าจะโดนกันทั่วไปโดยที่ตอนนี้ทางบริษัทเราพิจารณาเรื่องนี้แล้วแล้วก็วางแผนเรียบร้อยว่าในเรากำลังจะเริ่ม ตอนนี้อุณหภูมิปกติแล้วค่ะความเค็มก็ได้อยู่แต่ว่าเรามองถึงข้างหน้าใน future ว่า โลกภาวะโลกร้อนเนี่ยมันจะมีแต่รุนแรงขึ้นมันน่าจะร้อนขึ้นหรือว่าฝนเยอะขึ้นคือสวิงมากขึ้นเราโอเคหนึ่งก็คือเราจะช่วยในเรื่อง physical infrastructure ก็คือ ลงทุนในระบบเรื่องอุณหภูมิการปรับความเค็มน้ำคุณภาพน้ำแต่ว่ามันก็จะมีอย่างที่สองด้วยที่เราจะ concern ขึ้นมาก็คือการปรับปรุงพันธุ์ให้กุ้ง สามารถมีความทนต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมได้มากขึ้นค่ะโดยที่เหมือนถ้ามันร้อนขึ้นเมื่อก่อนอะค่ะตอนนี้คือลักษณะส่วนใหญ่คือพ่อพันธุ์อะเขาจะ sensitive กว่าแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เขาจะต้องการอุณหภูมิที่อยู่ประมาณ27ประมาณนี้27 28ไม่เกินนี้ค่ะแต่ว่าตอนเนี้ยเราก็พยายามปรับปรุงพันธุ์ให้เหมือนเขาทนร้อนได้มากขึ้นแต่ว่า ยังไม่ ยืนยัน promise นะคะยังไม่สัญญานะคะว่ามันจะออกมาได้เมื่อไหร่คือเรามันเป็นหนึ่งในแผนที่เราจะทำปรับปรุงพันธุ์ให้มีการทนต่อสภาพแวดล้อมมากขึ้นค่ะ